ส่องให้เห็นแบบชัดเจนนี่คือมุดตัวเข้ามาในช่วงล่างเลยนะครับ ให้เห็นชัดๆ ก็ขอสวัสดีทุกๆท่านอีกครั้งนะครับ อยู่กับผม Channel พอใจรถบ้านนะครับ วันนี้มี รถบ้านเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะ เป็นรถกระบะป้ายแดงมือเดียวนะฮะคันนี้ รถกรุงเทพตั้งแต่ออกศูนย์ไม่เคยเปลี่ยนย้ายจังหวัดนะครับ คันนี้เป็น Toyota Hilux Vigo Champ นะฮะ เป็นตัว Cab Prerunner นะครับ เป็นตัว Smart Cab นะฮะ ยกสูงนะครับ ปี สองพันสิบสี่ นะฮะ ปี สองพันสิบสี่ ภายในดำนะตัวนี้นะครับ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี วี เอ็น Turbo นะครับ เกียร์ธรรมดา ห้า สปีด นะฮะ ดูรอบๆคันกันก่อนนะครับ คันนี้สีบรอนซ์เงินนะฮะ รถสีสวยๆ สดๆ เลยนะครับ ป้ายแดงมือเดียวนะฮะ รถจังหวัดกรุงเทพไม่เคยโยกย้ายจังหวัดเลยนะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปนะฮะ เป็นตัว G มีกล้องมองหลังจากโรงงานนะครับ นี่ ตัว G นะครับ ลาเบลทุกอย่างอยู่ครบนะครับ อ่า สติกเกอร์ Prerunner นะฮะ มีตำหนิเล็กน้อยนะ นี่ผมให้ดูเลยแล้วกันเนี่ย เป็นแบบรอยลักยิ้มอะไรอย่างเงี้ยครับ นะ ก็ตามอายุ ของรถมือสอง นะครับ อายุรถก็ สิบเอ็ด ปีคันนี้นะฮะ รถอายุ สิบเอ็ด ปี มีตำหนิบ้างนิดหน่อยนะ นี่ เป็นรอยขีดข่วนนะครับ อะไรอย่างเงี้ย ผมก็ นะฮะ บางอย่างมันเล็กๆน้อยๆ ก็ตามสภาพนะครับ คันนี้ตัวท็อปเลยนะครับ อ่า สวยๆ ยางให้ดูยางนะครับ ยางนี่ดอกหนาๆแน่นๆ ยางปียี่สิบสามนะ ของ Dunlop นะครับ Dunlop Grantech นะ ผมให้ดูปี นี่ ยางสัปดาห์ที่ ยี่สิบสี่ ปี ยี่สิบสาม ยางใหม่ๆ ดอกเต็มๆ นะครับ รถ ไม่ค่อยได้วิ่งเท่าไหร่นะครับ คันนี้ไมล์แสนเก้า นะ โอเค เดี๋ยวผมจะให้ดู ทุกอย่างของตัวรถนะครับ จะถ่ายให้ดูทั้งหมดเลย ภายนอกภายในห้องเครื่อง ช่วงล่างโครงสร้างต่างๆนะครับ จะถ่ายให้ดูทุกจุด นะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากภายในกันก่อน มาเรามาดูภายในกันครับ นี่ภายในเป็นภายในดำนะตัวนี้เป็นโฉมสุดท้ายแล้วของ Vigo Champ นะครับ ปีสิบสี่ปีสิบห้านี่เป็นโฉมสุดท้ายแล้วนะนี่ภายในดำดูเบาะ เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับห้องโดยสารนี่ดูสะอาดสะอาดอยู่เลยนะครับ อ่าเบาะคนนั่งเบาะ ผู้โดยสารไม่มีฉีกไม่มีขาด เบาะแคปหลังเป็นเบาะหนังนะครับ พื้นพรมก็ พอใช้ได้นะ ไม่สกปรกนะครับห้องโดยสารไม่มีเหม็นอับนะ ฝ้าเพดานก็ ใช้ได้นะครับ อ่าเรามาดู ตัวนี้เอกสารสำคัญเลยนะฮะ รถเป็นรถกรุงเทพจังหวัดเดียวตอนนี้ผมโอนออกมาเป็นชื่อผมแล้วนะครับผมสามารถเซ็นเอกสารโอนได้ทั้งหมดด้วยตัวผมเองนะครับ อ่ะ กุญแจมีสองชุดนะกุญแจรีโมททั้งสองชุดนะครับแล้วก็สำรองเป็นดอกเหล็กอีกหนึ่งดอกกุญแจนี่มาครบๆเลย นะฮะแล้วก็ตัว ภาษี ภาษีหมดยี่สิบสี่กรกฎาคมสองห้าหกเก้าภาษีนี่คือเต็มปีเลยนะครับภาษีนี่เต็มปีเลย ชุดพรบต่อมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นตัวท็อปนี่ มีหน้าจอทัชสกรีนนะครับจากโรงงานมีกล้องถอยด้วยเดี๋ยวผม ให้ดูเลขไมล์แล้วก็ให้ดูกล้องถอยเลขไมล์นะปัจจุบันตอนนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบเก้า กิโลเมตรนะครับ เลขไมล์ก็ถือว่า เป็นเลขไมล์ที่ พอประมาณก็คือสมเหตุสมผลกับอายุรถนะครับ อันนี้เป็นหน้าจอ จากโรงงานผมใส่เกียร์ถอยเอาไว้นะครับนี่กล้องถอยชัดๆเลยขึ้นหน้าจอนะครับจอเป็นทัชสกรีนเชื่อมต่อบลูทูธฟังเพลงได้นะฮะ อ่า สภาพก็ โอเคเลยนะ รถอายุสิบเอ็ดปีเบาะเบอะไม่มีฉีกขาดคอนโซลไม่มีแตกไม่มีหัก นะครับระบบไฟฟ้าทุกอย่างใช้งานได้หมดเลยเนี่ยพวก ไฟเก๋งนะครับ ใช้งานได้หมดนะฮะทุกจุด ไมล์แสนเก้ากระตกแซบปีละ หมื่นกว่าโลนะครับก็ โอเคนะฮะ ลาเบลต่างๆนี้อยู่ครบหมดเลยนะครับ นะ เดิมๆโรงงาน โอเคทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโครงสร้างของห้องโดยสารนะครับแล้วก็โครงสร้างของ ด้านหน้าห้องเครื่องนะฮะดูว่ารถคันนี้จะเดิมขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันโอเคครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดู จุดสำคัญของห้องโดยสารนะครับเป็นโครงสร้างหลักของห้องโดยสารเลยนะฮะมาดูกันนะครับ ตัวนี้นะเป็น อาร์คประตูฝั่งคนขับนะครับ อาร์คประตูห้องโดยสารนี่ให้ดูเม็ดเดิมๆสวยๆ เดิมโรงงาน เหลี่ยมสันเดิมๆนะครับ น็อตแก้ม ไม่ขยับน็อตไม่ขยับนะครับ ฝั่งแคป เดิมๆเม็ดอาร์ค เดิมโรงงาน เหลี่ยมสัน เดิมๆไม่มีรอยซ่อมไม่มีรอยโป๊นะครับสติกเกอร์ จากโรงงานติดมาครบๆน็อตแคป นี่ให้ดูชัดเจน น็อตเดิมๆไม่มีรอยถอดไม่มีรอยไข นะครับ มีแต่รอยเก่าตามอายุ นะครับ ไปดูอีกฝั่งหนึ่งบ้าง ห้องเครื่องเปิดไว้แล้วนะครับ ห้องเครื่องเปิดไว้แล้ว เงาเงาเอี่ยมเอี่ยมใหม่ๆเดี๋ยวมาดูกัน นะ อ่ะดู อาร์คฝั่งนี้กันบ้างนะครับ นี่ เม็ดเดิมๆสวยๆ ชัดเจน เหลี่ยมสัน ไม่มีรอยโป๊ไม่มีสีโป๊ไม่มีรอยซ่อมนะครับ น็อตแก้มฝั่งนี้เป็นไง ไม่ขยับนะครับน็อตไม่ขยับ น็อตอ่า อาร์คแคปนะครับอาร์คแคปหลัง เดิมๆสวยๆเหลี่ยมสัน เดิมๆไม่มีรอยโป๊เหมือนกันสติ๊กเกอร์ฝั่งนี้ก็มีติดให้จากโรงงานนะครับ น็อตแคป ดูเลยชัดเจน น็อตไม่ขยับ นะครับ น็อตไม่ขยับเหมือนกันเดิมๆแท้ๆนะฮะ สวยๆเลย ห้องโดยสารเดิมๆรับประกันไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ โครงสร้างหลักด้านหน้านั่นคือหัวใจหลักสำคัญเลยนะครับ ส่วนของโครงสร้างหลักและเครื่องยนต์นะฮะ เรามาเริ่มดูจากเครื่องยนต์กันก่อนอ่ะ เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี วี เอ็น Turbo นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะตัวนี้ เป็นเครื่องตัวสุดท้ายแล้วก่อนที่จะขึ้นเป็น Revo นะครับ ให้ดูที่ด้านหลังของเครื่องยนต์ ส่องให้ดูแบบชัดเจน อ่า ดูลงไปถึงชุดเกียร์นะครับมองลงไปถึงชุดเกียร์ ไม่มีน้ำมันหยดเยิ้มอาจจะมีแบบเขม่า ควันเขม่าอะไรอย่างนี้บ้างก็ตามอายุนะครับ นี่ เห็นจุด mark พวกจุด mark สีชมพูอะไรพวกนี้ จุด mark เดิมๆโรงงานทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่เคยถอดไม่เคยแกะ ให้ดูอีกฝั่งหนึ่ง นี่ ชัดๆไม่มีเยิ้มนะครับ จุด mark สีชมพูต่างๆที่ mark มาจากโรงงานนี่คือ เดิมๆเลยของเดิมทั้งหมดเนี่ยมองเข้าไปถึงชุดเกียร์น้ำมันไม่มีหยดไม่มีเยิ้มนะฮะ ด้านหน้าเครื่อง ดูไปถึงชุดสายพาน เดิมๆนะครับ ห้องเครื่องก็ ไม่มีเยิ้มนะฮะ สวยๆแห้งๆเลยนะฮะ รับประกันคันนี้เครื่องฟิตเครื่องดีมากผมขับมา สักพักหนึ่งแล้วก่อนที่จะมาขายนะครับไปซื้อจากลูกค้ามาก็ขับกลับมาขับดีเลยคันนี้นะฮะ ยางใหม่ๆ โอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโครงสร้างกันบ้างเริ่มจากที่ฝากระโปรงนะครับฝากระโปรงเดิมโรงงานจะมีปั๊มโลโก้โตโยต้านะฮะ มีสติกเกอร์บอกเกี่ยวกับเครื่องปรับอากาศนะครับ แล้วก็น็อตฝานะฮะให้ดูชัดเจนนะครับ ทั้งสองฝั่ง น็อตไม่ถอดนะครับ น็อตไม่ถอด แต่ผมดูเนี่ยฝาเนี่ย น่าจะเคยมีเก็บสีจมูกมานะครับเก็บสีจมูกตรงนี้ นะฮะ เก็บสีจมูกมาเพื่อความสวยงามนะ แต่ฝานี่คือฝาเดิมๆเลยนะฮะให้ดูตามซีลฝากระโปรงเนี่ย นี่ชัดเจนนะครับ ซีลพวกนี้มันจะใช้เล็บจิกเข้านะครับแล้วก็เป็นซีลเดิมมันจะไม่มีรอยซ่อมนะฮะ เนี่ยดูง่ายๆนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของแก้มข้างแก้มข้างฝั่งขวานะครับ น็อตไม่มีถอดไม่มีขยับ แก้มฝั่งซ้าย น็อตไม่มีถอดไม่มีขยับเหมือนกันนะครับ แผ่นเพจเดิมโรงงานหมุดเดิมป้ายมอกเดิมๆนะครับ ดูพวกซุ้มล้อพวกอะไรพวกนี้เนี่ยรอยปัดไม้กวาดพวกนี้ เดิมๆหมดนะครับ ให้ดูชัดเจนรับประกันว่ารถไม่มีชนหนักแน่นอนคานบนฝั่งขวา ปั๊มตัว R นะครับ คานบนฝั่งซ้ายปั๊มตัว L ชัดเจน คานกลางมีเลข code number นะครับ และหม้อน้ำเนี่ยคันนี้ ยังมีโลโก้โตโยต้าติดมาอยู่เลยยังไม่ลอกเลยนะครับ ถือว่าดูแลมาอย่างดีนะฮะและดูตาม ริ้วรอยคานต่างๆนะครับ เม็ดจุดเม็ดอาร์คอะไรพวกนี้จุดอาร์คเดิมๆทั้งหมดเลย ไม่มีรอยซ่อมนะครับ นี่ ชัดเจนนะดูถึงคานล่างนะครับส่องลงไปให้เห็นถึงคานล่าง ไม่มีบุบไม่มีโยนะครับ เดิมๆทั้งหมดนะฮะทีนี้เดี๋ยวเรามาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างนะครับว่าเครื่องยนต์จะเดินนิ่งเรียบดีไหมแล้วมีไอมีควันอะไรหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมารอรับชมกันโอเคเดี๋ยวเรามาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อย อ่า ไฟแรงนะครับคันนี้ไฟแรงบิดทีเดียวเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย ไอ้ยะ เสียงเครื่องนิ่มๆเลยครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย นะฮะ วี เอ็น Turbo เสียงเครื่องยนต์เขาก็จะ นิ่มๆหน่อยนะฮะ ก็ดีเวลาขับนะครับมันก็เงียบดีนะฮะ ให้ฟังเสียงการทำงานเครื่องยนต์ไม่มีทำงานเคก นะครับไม่มีเสียงที่มันผิดปกตินะครับ อ่า ดึงก้านวัดให้ดู ไม่มีไอนะครับไม่มีไอออกจากก้านวัดน้ำมันเครื่อง เครื่องยนต์นี้ทำงานนิ่งๆเลยไปดูที่ท่อไอเสียกันหน่อย ท่อไอเสียจะมีควันขาวหรือควันดำไหม ส่องให้ดูชัดๆนะครับ ไม่มีไอไม่มีควันไหลนะฮะ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเหยียบคันเร่งให้ดูหน่อย ว่า จะมีควันขาวหรือควันดำออกมามากน้อยแค่ไหนมาชมกัน มีควันขาวหรือควันดำไหมครับผมไม่เห็นเลยนะอ่ะลองอีกทีนึงเพื่อความชัดเจนดูรอบเครื่องหน่อย เอาสัก สี่พัน รอบเลยจัดไป สี่พัน รอบ นี่ สี่พัน รอบนะครับ แรงมาก กลัวคนแถวนี้เขาดาวนะครับ ไปดูที่เครื่องยนต์อีกทีหนึ่ง ทำงานนิ่มๆเหมือนเดิมนะครับเครื่องเดินนิ่งเหมือนเดิม ดูที่ก้านวัด ไม่มีไอไม่มีควันเลยนะครับ ดูที่ท่ออีกทีหนึ่งสิ หลังจากเหยียบแรงๆมาจะมีควันไหลไหม ไม่มีนะครับ ไม่มีเลยเครื่องฟิตดีมากนะฮะคันนี้ เครื่องยนต์นี่ บอกได้เลยเอาไปใช้งานได้เลยนะครับของเหลวต่างๆผมเปลี่ยนถ่ายให้หมดแล้วพวกกรองพวกอะไรพวกนี้ดูแลให้หมดเลย นะฮะ คันนี้เครื่องยนต์พร้อมใช้มากๆนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโครงสร้างของด้านท้ายกันบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะ มุดลงไปถ่ายช่วงล่างให้ดูเลยนะมาดูโครงสร้างด้านหลังกันก่อน แม็กไลเนอร์ โลโก้โตโยต้านี้เดิมโรงงานนะครับ กระบะ ไม่มีรอยเจาะนะครับ นี่ แม็กไลเนอร์สวยๆเลย นะครับ ตรงนี้เป็นอาร์ค กระบะนะครับเป็นรอยเชื่อมของกระบะจากโรงงานเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ฝั่งซ้ายจะมีปั๊มเป็น เอ แอล นะครับ ฝั่งขวา นี่ เหมือนกันจะปั๊ม เอ อาร์ นะครับ เดิมๆเลยกระบะก็เดิมๆนะครับไปดูที่หัวเก๋งกันหน่อยสิ ดูที่หัวเก๋ง หัวเก๋งก็ ไม่มีบุบไม่มียุบนะครับ แต่ผมบอกเลยว่ามันมีบางจุดนะสี อาจจะแบบ เริ่มเลือนลางแล้วนะครับเพราะว่ารถมัน อายุสิบเอ็ดปีแล้วแล้วรถก็ น่าจะไม่ได้ทำสีเลยนะฮะ เดิมๆมาเลยนะครับเนี่ย อาจจะมีเล็กน้อยแต่ไม่มีบุบไม่มียุบแน่นอนอันนี้แสดงให้เห็นถึงความเดิมของรถนะครับเนี่ย ส่องเข้าไป ถึงด้านหน้าเนี่ยเห็นไหม พี่เห็นสีจมูกไหมสีจมูกมันจะใหม่กว่าหน่อยผมว่าน่าจะเก็บสีจมูกมานะครับ มันก็น่าจะแบบซีดๆตามอายุนั่นแหละเขาเก็บมา สวยงามนะฮะให้มันสวยงาม นี่หัวเก๋งก็ สวยๆนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของช่วงล่างกันบ้าง นะ อ่ะดูด้านท้ายก่อน ผมถ่ายให้เห็นชัดๆนะนี่ ช่วงล่างนี่สวยๆเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้พ่นพ่นกันสนิมพ่นดำนะ พี่ๆอย่าเข้าใจผิด ผมแค่เอาน้ำฉีดล้างพวกขี้ฝุ่นแล้วก็ ใช้สเปรย์เงาครับสเปรย์น้ำมันอะไรเงี้ยน้ำมันโซล่าพ่นเอา ไม่มีไปพ่น กันสนิมอะไรนะ เนี่ย คือก็อยากให้มันสะอาดสะอาดนะครับคือบางคันถ้ามีเวลาก็ทำบางคันถ้าไม่มีเวลาก็ไม่ได้ทำครับ แต่นี่คือคันนี้ มีเวลาที่จะทำก็ทำให้มันดีที่สุดนะ เนี่ย ส่องให้เห็นแบบชัดเจนนี่คือมุดตัวเข้ามาในช่วงล่างเลยนะครับ ให้เห็นชัดๆไปดูที่ ใต้เกียร์ ดูที่ใต้เกียร์หน่อย นี่ ไม่มีน้ำมันหยดเยิ้มนะครับ เนี่ย ชัดเจนเลย ช่วงล่างแห้งๆสวยๆสนิมคือน้อยมาก แล้วช่วงล่างไม่มีผุ นะฮะ เนี่ยใต้เกียร์ ไม่มีน้ำมันหยดเยิ้มนะครับ แห้งๆเลย นะ ก็ รถคันนี้นะครับ ผมบอกเลยว่า เป็นอีกหนึ่งคันที่ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ เป็นรถป้ายแดงมือเดียว เป็นรถกรุงเทพ ตั้งแต่ออกศูนย์เลยนะครับ สภาพนี้คือ หนึ่งในร้อยของจริง นะฮะ ราคาเงินสดผมขายอยู่เพียง สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ราคาถูกๆเลย นะ รถอยู่ที่ ลำลูกกาคลองสองปทุมธานีนะครับ เบอร์โทรผม ศูนย์ แปด สอง หก สาม ศูนย์ สาม ห้า ห้า แปด โทรเข้ามานัดเข้ามาดูรถมาทดลองขับได้นะครับ ก็ สำหรับ ท่านใดหารถใช้อยู่คันนี้เป็น อีกหนึ่งคันที่เป็นตัวเลือก อย่างดีเลย นะครับ หารถใช้อยู่คันนี้ไม่ควรพลาดยางเยิงใหม่นะครับ ช่วงล่างดีเครื่องสวยเครื่องแน่นนะฮะ คันนี้ยินดีนำเสนอเลย โอเคครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาพูดคุยกัน แล้ว พบเจอกัน นะฮะ ยังไงวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ